มาแล้วค่ะ ย่างเนยนะ อยากกินกุ้งย่างเนย แต่ด้วยโควิด เราก็เลยต้องกินกันที่บ้าน
ลองกระทะดูกระทะใหม่ไม่เอาไอ้นี่ที่ลองนี่มา
อันนี้ในส่วนย่างเนยนะคะ ลองก่อน เพราะว่าเมื่อกี้ก็ทำย่างเกาหลีไว้ แต่ว่า <laughs> ขอกินกุ้งย่างเนยก่อน
ลืมเสียบไอ้นี่
อันนี้เนยเริ่มชูช่า
อ่า
เนยเริ่มชูช่าแล้วนะคะ ใส่เนย แล้วเดี๋ยวเราก็จะโรยกระเทียมลงไปเลย อันนี้กระเทียมมาอย่างนี้เลยเหรอคะป๋า
ใช่
ใส่ทั้งเม็ดนี้เลยนะคะ
ซื้อที่แมคโครมาเราไม่
อันนี้จะเป็นสูตรแบบใส่ทั้งเม็ดนะคะ ส่วนบางคนอาจจะตำ หรืออาจจะเป็นกระเทียมบดอะไรอย่างนี้เนาะ ต่อมาค่ะ กระทะร้อนจัดหรือยัง ลงกุ้งไปเลยค่ะ
เดี๋ยวรอ ลองดูกระทะร้อนก่อน ต่อไปใส่กุ้งเลย
กุ้งอันนี้ กุ้งขาวนะคะ เอาใส่เลยจ้า
จับเลย
น้องมิวไม่ช่วยใส่บ้างอะลูก ใส่กระจายกระจายไปเลย
ใส่ไปเลยนะน้องเมีย ใส่ไปเลย หอมมากเลยเนี่ย
กลิ่นน่าจะไปถึงปากซอยแล้วค่ะตอนนี้นะ ครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องใส่หมด อันนี้เสร็จแล้ว ต่อไป มอสซาเรลล่าชีสค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
น้องมิ้วใส่เลยลูกโปะลงไปเลยโปะลงไปเลย
เยิ้มๆเลย ใส่ลงไปเลยครับ
โปะลงไปเยอะๆเลยใส่ไปเลย
ใส่ไปเยอะๆเลยลูก เรามีเป็นถุง
ใส่ไปให้ทั่วเลย ใส่ไป
หอมมาก
ใส่ไปใส่ไปใส่ไปเยอะเลย
ใส่โรยให้ทั่วค่ะ โรยให้ทั่วเลย มาเอา
วันนี้เราต้องเอาให้ยืดใช่ไหม ใส่เอาให้ยืดเลยใส่บนตัวกุ้งเยอะๆใส่ไหม ใส่ตรงนี้เนี่ยใส่
ใส่ชีสไปเลยลูก ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ อันนี้มอสซาเรลล่าชีสนี่เราก็ซื้อจากแมคโครนะคะ ตามรีวิวเลยค่ะ
ใส่ไปอีก
เรียบร้อย ใส่อีกก็ได้ค่ะ หรือจะพอแล้วก็แล้วแต่ ใส่ขยับมาทางนี้นิดนึงลูก โอเค ต่อด้วย
ข้าวโพดนะ
ข้าวโพดนะคะ
โรยข้าวโพดไปเลย
โรยข้าวโพดลงไปเลย อันนี้เหล่าสาวกย่างเนยเนาะก็จะรู้กันเพราะว่าไปทานกันบ่อยแต่อันนี้ไม่ค่อยได้ไปทานหรอกค่ะแต่ว่าดูรีวิว <laughs> แล้วก็ลองมาทำทานดู ในยุคโควิดแล้วก็ทำอะไรที่บ้านทานกันไป
เดี๋ยวเราใส่เนยไอ้นี่โปะไปด้วย
เดี๋ยวเราจะ มีเสริม option เนาะ <laughs> option เสริมบางคนอาจจะทานแค่นี้แต่เรามี option เสริมเพื่อ
นี่
เพิ่มแคลอรี่นะคะ วันนี้ไม่รู้กี่แคลละค่ะทุกคน
เป็นแผ่น
อาจจะวิ่งสักประมาณ3สนามกีฬาก็อาจจะไม่หมด
เดี๋ยวรอกุ้งมันสุกก่อนเดี๋ยวเราไม่โปะหน้าไป นะ แล้วก็จิ้มอันนี้
ชีสเริ่มทำงานแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวรอให้ ชีสยืดนี่ยืดแล้ว
ชีสเริ่มทำงานแล้วค่ะชีสเริ่มทำงานแล้วนะคะ โอเค ป่าจะโปะอันนั้นก็โปะเลยครับ โปะชีสได้เลย โปะชีสแผ่นได้เลย โปะเลยเพราะมันร้อนแล้วค่ะ
เราใส่ชีสเข้าไปอีกดีไหม
น้องว่าไม่ต้องใส่เยอะหรอกเพราะว่า มันจะหลายแคลเกินไป อ่าฮะใครจะเอาชีสตรง ก็เอานะแต่ไม่ต้องเผื่อน้องมากพอแล้ว ยืดหรือยังน้องมิวดูสิลูกยืดหรือยัง หอมมากตอนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะกลับกุ้งสักนิดนึงเพราะว่า
นี่
กลับสิลูก
เนี่ยเดี๋ยวใช้นี่
กลับในส่วนกุ้งนิดนึงอันนี้คือหอมหอมแบบ
หอมมาก
หอมสุดๆอ่ะ น่าจะหอมไปถึงวินมอไซค์ปากซอยแล้วนะคะตอนนี้นะ
หอมกระเทียมด้วยนะ มีกระเทียม
อันนี้เราก็จะทานกับในส่วนของกุ้ง ย่างเนยนะคะย่างชีสเนาะจะทานในส่วนของ
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ป๋าตำเองนะคะป๋าตำเมื่อสักครู่นี้เนาะก็น้ำจิ้มซีฟู้ดปกตินี่แหละค่ะสูตรบ้านใครก็บ้านมันแล้วแต่เลยอันนี้กุ้งเริ่มจะสุกแล้วชีสก็ทำงานแล้วชีสเยิ้มแล้วนี่ทุกคน
ครับ
ชีสเยิ้มแล้วนะคะทุกคน
เยอะมาก น้องมิวลองชิมเลยไหม ฮะ
นี่ค่ะ เยิ้มๆเลยค่ะทุกคน นะคะ อันนี้ก็
กระเทียม
ไม่รู้ว่าวิ่งสัก 4-5 สนามกีฬาจะหมดไปไหมคะแคลอรี่อันนี้เนาะสำหรับวันนี้
นี่เดี๋ยวก่อนจะขาดไม่ได้
นะคะ
นี่เลย ขาดไม่ได้
หอมมากหอมไหมลูก เอาเลยเอาเลยน้องมิวเอาเยิ้มเยิ้มเยิ้มเลยลูกอ่ะหนูคีบสิเอากุ้งตรงทางหนูมันสุกหรือยัง
ขาดไม่ได้
สุกแล้วหนูจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ป่าตำ
อันนี้ขาดไม่ได้แก้ม
นี่นะคะ ถือเป็นซอสอีกแบบหนึ่ง อีกรูปแบบหนึ่งของป๋าคนเดียวนะคะ บัดไวเซอร์ อันนี้ไม่ได้โฆษณา ไม่มีค่าโฆษณานะคะ พูดเฉยๆ โอเค อันนี้เรา
ยืดนี่เลย
กุ้งย่างเนย ย่างเนยชีสเนาะ กันไปก่อน เดี๋ยวย่างเกาหลีจะตามมา แต่อันนี้กินกระทะแรกไปก่อนเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวขอรับประทานแป๊บหนึ่ง